สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Deep Dive ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เบื้องหลังความรู้โดยเฉพาะในแวดวงที่น่าสนใจอย่างพุทธจิตวิทยา วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการออกแบบการวิจัยครับ อิงจากบทที่ เจ็ด ของหนังสือพุทธจิตวิทยาการวิจัย จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ คำถามคือ เอ เราจะรู้ได้ยังไงว่าการศึกษาเรื่องสติ สมาธิ หรือว่าเมตตาเนี่ยมันเชื่อถือได้จริง การออกแบบวิจัยนี้แหละครับ คือคำตอบสำคัญ
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนกับเอ่อเราจะสร้างบ้านใช่ไหมคะ ก็ต้องมีพิมพ์เขียวที่ดี การออกแบบวิจัยก็คือพิมพ์เขียวนั่นแหละค่ะ ถ้าเราวางแผนดี ผลวิจัยที่ได้ก็จะตอบคำถามที่เราสงสัยได้ตรงจุด แล้วก็เออน่าเชื่อถือ ไม่ใช่แค่แบบความรู้สึกหรือเรื่องเล่าปากต่อปาก ยิ่งเป็นการศึกษาเรื่องภายในใจแบบพุทธจิตวิทยาเนี่ย ยิ่งต้องรัดกุมมากๆค่ะ
อ่า น่าสนใจมากครับ งั้นมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นมันคืออะไรครับ การออกแบบวิจัยเนี่ย แหล่งข้อมูลเราบอกว่ามันคือแผนหรือกลยุทธ์ที่เป็นระบบมาก ๆ เลย ตั้งแต่แบบตั้งคำถาม เก็บข้อมูล ไปจนถึงวิเคราะห์ เพื่อให้ตอบคำถามวิจัยได้ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ ควบคุมปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจจะทำให้ผลเรามันเพี้ยนไปได้
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีนักวิชาการอย่าง Creswell and Creswell เนี่ยค่ะ เขาชี้ว่ามันมี สาม ส่วนหลักๆ ที่เกี่ยวกันนะ คือ หนึ่ง. มุมมองของนักวิจัยเอง หรือ worldview ว่าแบบเขาเชื่อในความจริงแบบไหน สอง. คือแนวทางหลักๆ ที่จะใช้หรือ approach จะเน้นตัวเลข หรือที่เรียกว่าเชิงปริมาณ เน้นความเข้าใจลึกๆ เชิงคุณภาพ หรือว่าจะผสมผสานกันไปเลยก็ได้ค่ะ แบบ mixed methods และ สาม. ก็คือวิธีการปฏิบัติจริง ๆ หรือ methods เช่น จะไปสัมภาษณ์ ใช้แบบสอบถาม หรือไปสังเกตการณ์อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ พอพูดถึงแนวทางเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพ อันนี้น่าจะพอเห็นภาพชัดในพุทธจิตวิทยาเลยนะครับ อย่างเชิงปริมาณก็อาจจะวัดผลว่าเอ๊ะ นั่งสมาธิแล้วคลื่นสมองเปลี่ยนไปไหม หรือว่าคะแนนความเครียดลดลงเท่าไหร่อะไรแบบนี้ แต่ถ้าอยากเข้าใจว่าประสบการณ์การเจริญสติมันเป็นยังไง รู้สึกอะไร อันนี้คงต้องไปทางเชิงคุณภาพ ที่เน้นสัมภาษณ์สังเกตการณ์หรือศึกษารายกรณีแทนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งแต่ละแบบก็มีเป้าหมายต่างกันไป แต่หัวใจสำคัญของการออกแบบไม่ว่าจะแนวไหนก็ตามนะคะ คือ หนึ่ง. ต้องตอบคำถามวิจัยให้ได้ก่อน สอง. คือควบคุมตัวแปรที่เราไม่ได้ศึกษา ไม่ให้มันมาป่วนผลเรา อย่างสมมุติเราศึกษาผลของเมตตาภาวนา แต่บังเอิญว่าคนเข้าร่วมบางคนอาจจะเพิ่งทะเลาะกับแฟนมา อันนี้ก็เป็นตัวแปรกวนได้ค่ะ สาม. คือทำให้ผลมันน่าเชื่อถือ หรือที่เรียกว่ามีความตรงหรือ validity นั่นเองค่ะ
ความตรงคำนี้ฟังดูสำคัญมากเลยครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ มันมี สอง แบบหลักๆ นะคะ ความตรงภายในหรือ internal validity คือเรามั่นใจได้แค่ไหนว่าผลที่เห็นเนี่ย เช่นความเครียดลดลง มันเกิดจากการฝึกสมาธิจริง ๆ ไม่ใช่เพราะปัจจัยอื่น เช่น แค่ได้นั่งเงียบๆ หรืออาจจะเพราะเขาคาดหวังว่าจะดีขึ้นอยู่แล้ว ส่วนอีกอันคือความตรงภายนอกหรือ external validity อันนี้คือผลที่เราเจอเนี่ย มันจะเอาไปใช้กับคนกลุ่มอื่น สถานการณ์อื่นได้ไหม เช่น โปรแกรมฝึกสติที่ได้ผลดีกับนักศึกษาในห้องแลบเนี่ย จะได้ผลเหมือนกันไหม กับพนักงานออฟฟิศที่เครียดจัดๆในชีวิตจริง อะไรแบบนี้ค่ะ
โห ชัดเจนเลยครับ มันคือการทำให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันใช่จริง ๆ นะ แล้วก็มีประโยชน์ในวงกว้างด้วย แล้วมีหลักการอะไรที่เอ่อพอจะช่วยให้ควบคุมปัจจัยต่างๆ ได้ดีขึ้นไหมครับ โดยเฉพาะในงานวิจัยเชิงปริมาณที่เน้นตัวเลขเยอะ
มีค่ะ มีหลักการที่สำคัญอันหนึ่งเรียกว่า Max Min Con ค่ะ มาจาก Kerlinger and Lee แนวคิดคือ Max ให้ผลจากสิ่งที่เราศึกษา เช่น เทคนิคฝึกสติแบบใหม่เนี่ย ให้มันชัดเจนที่สุด เห็นผลต่างที่สุด Min คือลดความคลาดเคลื่อนจากการวัด หรือความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และ Con คือควบคุมปัจจัยภายนอกที่เราไม่ได้ตั้งใจศึกษา เช่นอายุประสบการณ์เดิม ไม่ให้มันมีผลกระทบต่อผลการวิจัยของเราค่ะ
อืมฟังดูเหมือนเราพยายามแยกสัญญาณที่เราสนใจ ออกจากสัญญาณรบกวนให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ ซึ่งน่าจะท้าทายมากๆเลยกับการศึกษาเรื่องจิตใจมนุษย์เนี่ย
ท้าทายมากค่ะ เพราะจิตใจมันซับซ้อน แล้วก็มีปัจจัยเกี่ยวข้องเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ การออกแบบที่ดีจริง ๆ จึงไม่ใช่แค่ทำตามตำราเป๊ะๆนะคะ แต่ต้องอาศัยความเข้าใจในปรากฏการณ์ที่เราศึกษาอย่างลึกซึ้งด้วย ต้องรู้ว่าอะไรคือตัวแปรสำคัญ อะไรคือสิ่งที่อาจจะเข้ามารบกวนได้ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงภายใต้ข้อจำกัดที่เรามีอยู่ค่ะ
สรุปได้ว่าการออกแบบวิจัยนี่คือเหมือนเป็นกระดูกสันหลังเลยนะครับ ของการสร้างความรู้ที่น่าเชื่อถือในพุทธจิตวิทยา ไม่ใช่แค่ทำทำตามขั้นตอนไป แต่เป็นการวางแผนอย่างมีกลยุทธ์จริง ๆ เพื่อให้ได้คำตอบที่มันชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วก็มีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้น่าสนใจมาก ๆ เลยจากแหล่งข้อมูลนี้ คือนอกจากการที่เราใช้พุทธจิตวิทยาเป็นเนื้อหาหรือหัวข้อที่เราศึกษาแล้วเนี่ย ลองคิดดูว่าหลักธรรมทางพุทธเอง เช่น สติ สมาธิ หรือปัญญา มันจะสามารถเข้ามาเอ่อชี้นำหรือปรับเปลี่ยนวิธีที่นักวิจัยเลือก หรือออกแบบกระบวนการวิจัยของตัวเองได้ไหมคะ คือไม่ใช่แค่ศึกษาเรื่องเหล่านี้ แต่ให้หลักธรรมเหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งของวิธีคิดในการทำวิจัยไปเลย อันนี้น่าจะเป็นมิติที่ลึกซึ้งมากๆ แล้วก็น่าสำรวจต่อไปค่ะ
อืม